โคตรชิดอยู่ยากสัตว์เลยว่ะกู โอ้ เฮ้ยคูณสองเฉยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมันตีธรรมดาคูณสองไอ้สัสโคตรเหี้ยเลย
ซูมได้ไหมเพื่อน
เกินเลยสัส
What can I do for you today?
อะไรครับเนี่ย
เออมันต้องอย่างนี้หน่อย โหความยิ่งใหญ่ให้ฝั่งตรงข้ามได้รับรู้หน่อย
ยิ่งใหญ่มากๆแย่แล้วไอ้เหี้ย
แน่นอนยังใหญ่เลย
ต้องออกเชียต้องออกดับเบิร์กก่อนไม่งั้นโดนไล่รัวๆไอ้เหี้ย
ต้นดับเปิงในห่าวโคตรน่ารำคาญเลย
จริง เอามากันในฮาวด้วยกู
เป็นเหี้ยกันนะ skill อะไรกันนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ยไหนฮะ รู้เรื่องความตายตอนเนี้ยทุกรุ่นคือรู้เรื่องความตายเว้ย
ก็ยังหันมาตันกูได้อีกเหรอไอ้ที่นี่ ฟาโลแม่งโอ้โหเหี้ยฟาโลคาราฟ้าได้ไอ้สัตว์ชิ้นเดียว ตายห่าแล้วกู
Follow the dose instructions exactly.
นี่ไงกูเจอไอ้มิดกูละ
ไม่
I know what I'm doing.
ไปทำไมตรงนั้นวะน่ะ
Professional is always on the alert.
ไปทำไมกัน
กูว่ามันจะเดินไปหาฟาโรห์ไอ้เหี้ยในห่าวแม่งตามตูอยู่นั่นแหละน่าเบื่อไอ้ห่าเอ้ย้
เย
I know what I'm doing.
แล้วกูเบื่อมากแม่งออกดาบเปิร์กทำไมเนี่ย มีอะไรไหมไม่มี
One to dawdle.
อ้าว
เอาไอ้เหี้ยเอา
มาถึง
โอ้โห
Follow the dose instructions. A professional is always on the alert.
ตีแต่สัตว์หมั่นไส้อะเออ
What I'm doing. Follow the dose instructions exactly. Where should I go first? I know what I'm doing.
กูยืนใกล้ๆเพื่อนเลยว่ะไม่งั้นแม่งตายฮาฟรีไอ้สัส แย่มาก
Another dose is required. The problem is still persisting. Where should I go first?
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยไอ้เหี้ย ดีนายดีนายกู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 อ้าว
ตายมันตายอะปอน ไม่ทัน
เกินไปเว้ย
คือเดินมาจะถึงตัวปอนแล้วเพื่อนแย่วะ เพื่อนเพื่อนอ่อนแอเพื่อนรีบตายอะ
ไอ้เหี้ย แตกพ่ายไอ้สัส เอาตัวระเบิดดิ ไม่เหงาไหม
เหงาดิกูอยู่คนเดียวเหงาใจเลยแต่เลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันจะอยู่ที่กูกลางทาง
โอ้โหเฮียเชี่ยตัดคูณสามคูณสี่รัวๆพ่อมึงไอ้สัส ฟอลโล่ฟิล์มไม่โดนเลย อ่า อยู่กับฉันจะโดนสูงมาก น่ากลัวน่ากลัว
อะไรกันเนี่ยโอ้โถเอ้ย
เฮ้ยเฮีย โอ้โหเฮีย เฮ้ยได้เอาทีเดียวไอ้เหี้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยยิ่งใหญ่อลังการรามเกียรติ์กันจัดอยู่ปง
ของจริงกูบอกเลยนะครับ
เมื่อกี้ ปอน อยู่เมื่อกี้เหมือนจอกูกระตกปุ๊บ
ของจริง เออ
อยู่ทุกอย่างก็กู
ทุกอย่างก็หายหมดดิ
อยู่ทุกคนก็มาพร้อมหน้ากันหมดกูก็เลยงง
แล้วทุกอย่างก็หายไปหมด เก็บแม่ง
ใช่
นี่ ฟาโลคราฟาแล้วแน่นอนจริง หนีก่อนแล้วกู
Now, where shall I go first? Follow the dose instructions exactly. A professional is always on the alert. I'm not one to dawdle. I know what I'm doing.
เฮ้ยไอ้เฮียนี่
That ability is not ready.
อ่ากูว่าแล้ว
I have everything.
ยากมากเลยว่ะไอ้เหี้ย ไหววิ่งกลับมาได้ปะ
กูกำลังวิ่งอยู่ไม่ทัน โหใส่คาถาใส่อันติให้ในห่าวเลย
ออกเลยกัดฟาโลดีวะไอ้เหี้ย เออ บี เค บี ก็ได้ เฮ้ย
อือหือ เฮียกระทา วานฟ้ากันกระเจิงไอ้ปอนแก้ได้ไหม พยายามไม่ถึง
อุ้ยมีวอร์ดตรงนั้น
ว่าแม่งไม่ได้ยินแก้เลยโหแย่วะ
ไม่ไม่ เมื่อกี้ก็บางเข้าหลัง อ้าวกูว่าแล้วไอ้สัตว์แน่นอนจริงพวกเหี้ยนี้ ไม่ลงวะเออ ไม่เป็นใครกันหลังกูเลยมั่งอยู่ยากจริงไงสัตว์โอกาสตายสูงมากอะ
Hot streak.
ไปดิ โกนให้ห่าวไม่โกนเอาวันฟ้าไปเลยวะ
นั่นไงกูเจอหนึ่งศพละ ไม่ใช่ใครหรอกกูเนี่ยหนึ่งศพ โอ้โหเพื่อนมันสองตัวมันมาแล้วเพื่อนมันเห็นพวกเราหมดแล้วอะ โอ้โหไอ้เหี้ยไพโลอีกแล้วไอ้เหี้ยกูโดนขังไปสองรอบเลยไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยอะไรกับกูนักหนาเนี่ยฮะ
ว้าวหมด
กูเป็นแค่ต้นไม้ง่อยๆนะแม่งยุ่งกับกูจังเลย อือหือปอนกูยังแรงยิง
อ้าเบิร์นไม่เบิร์นตาล
ใครมึงตายได้ไงวะเพื่อน
โดน burn skill สอง skill หนึ่ง ulti ตาย
ของตัวอะไรเพื่อนในฮาว
บักมิดไงเหี้ย
อ๋อโอเคถ้าแบ็กสมิธกูจบเลย
Hot streak.
เหี้ย
ไม่ทีนึงไม่
ไอ้เหี้ยอะไร
ดับไปดับม
ตีไม่โดนีกูวืดโลเลยไอ้เหี้ยมึงดูดิเนี่ยอะไรเนี่ยกูกูไม่
แย่ว่ะ
โอ้โห หวยเอ้ยทำอะไร
ไอ้ถึงด้วยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
The problem is still persisting.
เหี้ยเอ้ย แย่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 ไม่ต้องกด บี เค บี ด้วยไอ้เหี้ยลืมจะลืม บี เค บี
What can I do for you today?
ฝั่งไม่ออก โนนโบเลยเว้ย
A professional is always on the alert.
รอดูใหญ่กูก่อนไอ้สัส
Follow the dose instructions exactly. Now, where should I go first?
โกกสาวเวทดิไม่ได้แค่ไอช่องที่ว่างนะกูไม่ออกคาถาฟ้าไร้ค่า
หืม
A professional is always on the alert.
กูจะตาย
อะไรกันเนี้ยมึงทำเหี้ยอะไรใส่กูเนี่ย
กูว่ากูจะตายในห่าวเราวิ่งข้างๆกูแน่เลย
Should I go first? I have everything. Here or here. I'm not one to dawdle.
ฟาโลอยู่กับกูเนอะฟาโลอยู่กับกูเนอะ
I know what I'm doing.
ยูตีอยู่กับฟาโลอยู่ยังสนุก
The dose instructions
ตามตามภาษาผัวเมีย เออตายแล้วฟาโลตายแล้วเพื่อน
เฮียกลับไปก่อน กลับไปก่อนกลับไปก่อน
The dose instructions exactly.
โอเค
แถวนี้มันน่ากลัว
กูอยู่ตีตามภาษาผัวเมียกูอยู่เมื่อกี้
Always on the alert.
<laughs>
กูว่ากูออกคาถาฟ้าหรือกูจะออกโลโลโลน้ำแข็งดีวะ
แล้วแต่ โอ้โหเฮียในห่าว
ได้คาถาฟ้าจากใจ
แน่มันตีตะขี้รัวๆโคตรเฮียเลยอ๋ออ๋อ
เออยังไม่ในห้ามมันขี้อ๋อแบ็กสมิธสับปะ
ใช่ไปไปซับ
A professional is always on the alert. Now, where should I go first? The problem is still persisting.
งั้นเอาไปเลยคาถาฟ้าเลือดเด้งมาสามพันเอง
เอา
Professional is
ไม่ทำไมเลือดกูไม่เห็นที่เลยวะ
ก็เท่าไหร่ละ หกพันโอ้เฮีย
เออไม่เลือดกูไม่เห็นที่เหรอเพื่อน ไม่เลือดกูมีแค่ก้อนก้อนไม่ต่างจากมึงเลยวะ
ฮะ
ทางเลือดกูก็หกพันแปด
ไม่มันดูช่องขีดดิ
I know
บาร์โค้ด
ก็เนี่ยบาร์โค้ดกูเป็นแค่เนี้ยเหมือนมึงเลย
ไม่มีใครช่วยกูเลยแย่ว่ะ
I have
ควยในห่าวครับมึงอะควยตายไปได้ฮะ
อืม
ทำเป็นอืดนักเฮียโชว์ผิว
แตกพ่าย
I know what I'm doing. Follow the dose instructions exactly. I know what I'm doing. Now, where should I go first?
แหม่ได้ห่าวไม่เห็นกูก็ไม่ออกกันนะ อ่า โอ้ยไม่จิ้มสักทีใช่ไหม
จิ้มใครก็ตายอะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยแหลก แหลกชิบหายเลยเหี้ย
เฮ้ยมึงจะขัดขวางกูทำไมเล่าเฮ้ยสวิตช์เบสมึงอยากรอดไหมมึงตีมึงตีข้างๆกูกูช่วยมึงรอดแน่ อะไรเนี่ย
อ้าวเพื่อนจบเลยเว้ย โอ้ damage เยอะจัดจัด
อะไรมึงอะไรก็กู